สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มก็อตสายจก เช่นเคยครับผม วันนี้ก็ ขุดร่องสวนเช่นเคยครับ ตั้งแต่คลิปที่แล้ว ยังไม่เสร็จเลยครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ ไม่มีเวลาครับ ทีก็ ขี้เกียจถ่ายครับ <laughs> อันนี้ก็ได้ไกลแล้วนะครับ วันนี้เรามี2คันนะครับ ฝั่งนู้นนู่นไกลๆนู่นก็มีเขาถมที่ครับสีเขียวนี่125เรามาแล้วครับ แพ็คคู่ครับวันนี้ มาได้2วันแล้วครับ วันนี้วันที่2เขามาช่วยครับ ช้ามากครับ ทีแรกบอกให้เน้นสวย ทีนี้เน้นเร็วแล้วครับ ช้ามาก <laughs> เราทำรายวันครับ เราก็ทำเต็มที่ของเราแล้ว นกขาว นกเพนกวินเมืองไทยก็ เจ้านกเพนกวินเมืองไทย นกเอี้ยง นี่ก็เราก็ขุดแบบนี้เลยครับ มันก็ขุดง่ายดีครับ แล้วข้างบนเราไม่ค่อยได้ปรับเยอะ ถ้ามีน้ำเยอะๆแบบนี้ หลังจากฝนหยุดไป 2-3 วันก็โอเคแล้วครับ เริ่มไม่เละแล้ว ทำงานง่ายแล้ว ช่วงวันที่ 30 วันที่ 1 นี่ทำยากมากครับ น้ำมันขัง เละครับ รถมันสไลด์ครับ เวลาเราขุด เดินก็ลำบาก นี่เราก็แบบนี้ก็ง่ายครับ น้ำมันเหลือแต่ในร่องที่เราขุด ช่วงนี้คนขับก็หายากครับ 125 คู่หูผมก็เฒ่าแก่ก็มาขับเองนะครับ คนขับหายากแล้วครับทุกวันนี้ หัวหน้าจ็อบ มือปืนของเราก็แขนหัก กลับบ้านสงกรานต์แขนหัก เกิดอุบัติเหตุครับ แขนหักมาไม่ยังมาไม่ได้ ยังไม่ตัด เผือกเลยครับ เผือก จานจ็อบของเรา นี่ครับทำข้างๆกันเลยครับคู่กันเลย25เฒ่าแก่ขับเองครับ ส่วนนู่น ไกลๆนู่น ไหนล่ะ ไกลนู่นก็มีเขาถมที่นะครับแต่ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับคันนู่น ไม่ใช่ของเราครับ มาถมที่ พอดีผมใส่ขาจับกล้องเนี่ยนะครับมันเลยยืดสุดไม่ได้ ยังทำไม่สวยครับเพราะว่าผมยังไม่ ประสบการณ์ผมยังไม่เยอะ ขออภัยด้วยนะครับเผื่อไม่สวย เราก็ทำอยู่ที่ กระทุ่มล้มซอย เฮ้ยเขตนี้มันกระทุ่มล้มหรือเปล่ากระทุ่มล้มนะครับกระทุ่มล้มซอย28พุทธมณฑลสาย4ทำมา10 กว่าวันแล้วครับตรงนี้ที่8 9 ละ9 ไร่ครับ ธรรมดาครับ เจ้าของที่เขาให้ทำรายวันครับเขาไม่ให้เหมา รายวันเราก็ทำตามเวลาครับ พักบ้างดูดบุหรี่บ้างนะครับ เชื้อเพลิงเราจะได้ไม่เปลืองมากนะครับ เราทำรายวันเราทำเต็มที่มากมัน เปลืองน้ำมันครับ วันนี้คนขับประจำเขาหายากครับ วันนี้ก็มีแต่ไม่ ออกไปเป็นมือปืนหมดครับ เพราะว่างานมันหายากด้วย คนขับเขาก็ทำรายวันครับ มาอยู่ไม่ได้ ถ้าได้รายเดือนนี่ก็ถือว่าโอเค ต้องไปเป็นมือปืนครับเจ้านู้นบ้างเจ้านี้บ้างขับไปเรื่อยครับ แต่ผมรายวันครับแต่ผมอยู่ประจำเลยครับตรงนี้ มีงานก็ไม่มีงานแล้วก็อยู่กับเขาไปครับ อยู่กับเฒ่าแก่ผมอยู่มาหลายปีแล้วนะครับ แต่ก่อนก็เป็นเด็กออยเลอร์อยู่ก็ตามภาษาวัยรุ่นเด็กๆนะครับ เข้าออกเข้าออกบ้าง ขี้เกียจหน่อยก็กลับบ้าน ขยันหน่อยก็มาสมัครใหม่ มาเริ่มเอาจริงเอาจังก็3 ปีแล้วครับตรงนี้ จะ3 ปีแล้ว ที่ได้แจ้งเกิดครับ เริ่มขับเอง ไม่มีอะไรสนุกสนุกให้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ต้องดูไปแบบนี้แหละครับ งานไปบ่นไปให้คนฟัง <laughs> ทำไปบ่นไป ถ้าเราตักดินใส่6 ล้อ10 ล้อนี่จะมันไปอย่างครับ มันไม่เหงาครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ที่เขาถมที่นู่นก็125นะครับไกลๆนู่นน่ะ ทางโกดังนู่น SK 125 Y 06 06หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ วันสองวันก็จบแล้วครับตรงนี้ครับ จะไปต่อที่ไหนรอติดตามชมเลยครับเดี๋ยวจะถ่ายลงอีกทีนะครับ แต่บอกกันเกินไว้ก่อนผมต้องไปนอนหน้างานครับนอนเฝ้ารถ แต่ขับมาผมไม่เคยแบบ ไปทำงานแล้วนอนเฝ้ารถคนเดียวเลยนะครับ ไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ แต่ก็มีไปนอนบ้างคืนสองคืนมีครับแต่ไม่เคยไปแบบ อยู่คนเดียวนานๆนะครับ เขาถมที่อยู่นู่นน่ะ เราต้องเอียงโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเรา ใช้ขาจับกล้อง นู่น สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ